วันนี้เมย์อยู่กับ ASUS ExpertBook B9 รหัส B9400CBA รุ่นใหม่ล่าสุด โน้ตบุ๊กสายธุรกิจ 14 นิ้วที่เบาที่สุดในโลกค่ะ ดีไซน์ก็หรูหรา บางเบาพกง่าย แถมสเปคยังเป็น Intel Core i7-1255U CPU รุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ ที่เป็นเทคโนโลยีใหม่แบบ Hybrid ทำให้แบตเตอรี่เนี่ยอึดอยู่ทนนานได้ทั้งวันเลยค่ะ น่าสนใจใช่ไหมคะ คลิปนี้เมย์มาแบไต๋ให้ได้ดูกันค่ะ เดี๋ยวนี้นะคะหลายๆ คนทำงานแบบ Hybrid Work ที่ต้องเดินทางแล้วก็พบเจอผู้คนบ่อยๆ ค่ะ ก็ต้องอยากได้โน้ตบุ๊กที่พกพาง่ายแล้วก็ดีไซน์สวยหรูใช่ไหมคะ ซึ่งเมย์ว่า ASUS ExpertBook B9 ตัวนี้ตอบโจทย์ทั้ง 2 ข้อเลยค่ะ เพราะว่ามีดีไซน์ที่ดูพรีเมียม ฝาหลังก็เป็นแบบเรียบๆ สไตล์มินิมอลนะคะ แล้วก็สีของตัวเครื่องเป็นสีน้ำเงินเข้ม ซึ่งดูสุภาพแล้วก็เข้าได้ทุกสถานการณ์เลยค่ะมาดูในด้านของวัสดุกันบ้างนะคะ ตัวเครื่องเนี่ยทำมาจากแมกนีเซียมลิเธียมอลลอยทำให้แข็งแรงแล้วก็เบามากๆเลยค่ะ ส่วนความทนทานนะคะก็ผ่าน US Military Grade หรือว่ามาตรฐานที่ใช้ในทางการทหารค่ะ ความเบานะคะ ASUS เขาก็เคลมไว้ว่า ASUS ExpertBook B9 เนี่ยเป็นโน้ตบุ๊กธุรกิจ 14 นิ้วที่เบาที่สุดในโลก ด้วยน้ำหนักเพียง 0.88 กิโลกรัมเท่านั้นเอง แต่น่าเสียดายนะคะที่ความเบาเท่านี้เนี่ยเขาจะอยู่ในโมเดล 33 วัตต์อาวที่ไม่มีขายในไทยค่ะ ในส่วนของโมเดลที่มีขายในประเทศไทยนะคะ จะเป็นรุ่นโมเดล 66 วัตต์อาวที่เมย์กำลังรีวิวอยู่ตอนนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะได้แบตที่อึดขึ้น ส่วนน้ำหนักจะเพิ่มมานิดนึงนะคะ เดี๋ยวเมย์มาชั่งให้ดูกันค่ะ นี่ตัวเครื่องของตัวนี้นะคะ น้ำหนักเขาจะอยู่ที่ 1 กิโลนิดๆเองค่ะ ถ้ารวมอะแดปเตอร์เข้าไปแล้วนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 1.3 กิโลค่ะ ซึ่งตัวเครื่องเนี่ยถือได้ว่าเบามากๆเลยนะคะ เมย์สามารถถือมือเดียวแบบนี้ได้เลย สบายๆเลยนะคะ แถมเขายังมีซอง sleeve นะคะแบบนี้ นี่แถมมาให้ด้วย เวลาที่เราพกพาไปไหนนะคะ เราก็ใส่เข้าไปในซองแบบนี้เลย พกไปแค่ตัวเครื่องกับซองได้เลยนะคะอะแดปเตอร์เนี่ยเมย์ไม่พกเลยนะคะ เพราะว่าแบตเขาอยู่ได้นานทั้งวันเลยค่ะ ถัดไปนะคะเรามาดูในส่วนของพอร์ตเชื่อมต่อกันบ้างค่ะ เริ่มจากฝั่งนี้กันก่อนเลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็น Thunderbolt 4 นะคะ 2 ช่องที่เอาไว้รับส่งข้อมูลได้อย่างรวดเร็วนะคะ ต่อจอแยกได้แล้วก็ชาร์จแบตแล้วก็แชร์แบตได้ในช่องเดียวเลยค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นช่อง HDMI ค่ะ ซึ่งสายออฟฟิศจะได้ใช้กันค่อนข้างบ่อยเลย เวลาต่อจอ present งานนะคะ และสุดท้ายนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น mini HDMI ค่ะ เอาไว้ต่อสายแลนซึ่งจะต่อผ่านอะแดปเตอร์ที่แถมฟรีมาในกล่องตัวนี้นะคะ ส่วนด้านฝั่งนี้นะคะ นี่ก็จะมีตรงนี้เลย Kensington Lock นะคะ เอาไว้ต่อสายล็อกเครื่องนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นช่อง USB A 3.2 Gen 2 นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะไว้ต่อ Flash Drive นะคะ แล้วก็สุดท้ายเลยจะเป็นช่องหูฟัง 3.5 มิลลิเมตรค่ะ โดยรวมนะคะ พอร์ตที่ให้มาเนี่ยรองรับการใช้งานในออฟฟิศทั้งหมดเลยค่ะไม่ต้องใช้อะแดปเตอร์เพิ่มเลยนะคะ และในส่วนของการเชื่อมต่อแบบไร้สายเนี่ยเขาก็ให้เทคโนโลยีใหม่ที่แรงกว่าเดิมมา นั่นก็คือ Wi-Fi 6E ที่จะรองรับคลื่น 6 GHz ในอนาคตด้วยค่ะ ดูภายนอกกันไปครบแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของจอกันบ้างค่ะสำหรับจอรุ่นนี้นะคะ สามารถกางออกได้ 180 องศาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ยังมีในส่วนของ Ergo Lift แบบนี้ด้วย ซึ่งช่วยยกตัวเครื่องขึ้นมานะคะ จะช่วยเรื่องการระบายความร้อน องศาการพิมพ์ แล้วก็คุณภาพเสียงลำโพงให้ดีขึ้นด้วยค่ะ ตามสเปคแล้วนะคะ นี่คือจอ LED ประเภท IPS ขนาด 14 นิ้ว ความละเอียด Full HD ที่มีขอบเขตการแสดงสี 100% sRGB และได้รับการรับรองจากสถาบัน TUV ว่าช่วยถนอมสายตาจากแสงสีฟ้าด้วยค่ะ จอนี้นะคะใช้ทำงานก็ดี หรือถ้าดูหนังก็ได้สีสันที่สดใสค่ะ ด้านลำโพงนะคะก็จะมีการปรับแต่งเสียงโดย Harman Kardon พร้อมระบบเสียง 3 มิติของ Dolby Atmos ทำให้เวลาประชุมออนไลน์ หรือว่าดูหนังก็ได้เสียงที่สมจริงเลยค่ะ พูดถึงการประชุมออนไลน์นะคะ กล้องแล้วก็ไมค์ที่มากับโน้ตบุ๊กเนี่ยมีความสำคัญมาก ๆ เลยค่ะ ASUS ExpertBook B9 เขาก็เลยให้กล้องแล้วก็ไมค์ที่มาพร้อมกับระบบ AI นะคะ ที่จะช่วยให้การประชุมเนี่ยมีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้นค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นโหมดนี้เลยนะคะ โหมดเบลอหลังนะคะ background blurring แบบนี้ หรือว่าจะเป็นโหมด motion tracking นะคะ หรือว่าเป็นการ track กล้องตามนะคะ แบบนี้เลย ทางซ้ายทางขวานะคะ ไปข้างหน้าก็จะ track ตามเมย์ได้ตลอดเลย นี่นะคะ หรือว่าจะเป็นการตัดเสียงรบกวนนะคะ เขาก็มีมาให้เช่นกันค่ะ ส่วนสเปคของกล้องนะคะ เขาจะอยู่ที่ 720p นะคะ แล้วก็มีม่านชัตเตอร์ปิดได้เวลาที่เราไม่ได้ใช้แบบนี้นะคะ ส่วนไมโครโฟนนะคะจะมีอยู่ 4 ตัวเลยค่ะ สามารถรับเสียงได้จาก 360 องศาเลยนะคะ ภาพและเสียงที่ได้นะคะ ก็จะคุณภาพเป็นแบบนี้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ภาพและเสียงชัดดีไหม
ถัดมานะคะเรามาดูที่คีย์บอร์ดกันบ้างค่ะสำหรับตัวนี้เนี่ยเมย์รู้สึกว่าเวลาเราพิมพ์นะคะ มีสัมผัสที่นุ่มนิ้วดีมากเลยนะคะ แล้วก็ไม่มีเสียงดังมารบกวนด้วยค่ะ ถ้าลองสังเกตดูนะคะ ตรงปุ่มเลข 1 ถึงเลข 4 นะคะ ก็จะไม่เหมือนที่อื่นเป็นเพราะว่า 4 ปุ่มนี้เนี่ยเราสามารถตั้งค่าเป็นปุ่มลัด หรือว่า Expert Widget ได้นั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่น กดฟังก์ชัน 3 ตรงนี้ จะเป็นการ motion tracking on นะคะ ก็สะดวกดีค่ะ ถัดลงมานะคะจะเป็น touchpad ที่มีขนาดใหญ่นะคะ มีสัมผัสที่ลื่นนิ้วดีมากเลยนะคะ เวลากดก็แน่นดีเลยค่ะ แถมยังมีตรงนี้นะคะ number pad ที่ซ่อนอยู่ตรงนี้ด้วย เวลาที่เราต้องใช้อะไรที่แบบพิมพ์ตัวเลขเยอะๆ เช่น Excel อะไรอย่างเงี้ย จะ love ฟีเจอร์นี้มากๆเลยค่ะ ด้านประสิทธิภาพนะคะ ASUS ExpertBook B9 ในรุ่นนี้ก็ใช้ CPU รุ่นใหม่อย่าง Intel Core i7 1255U ที่มาพร้อม Intel Iris Xe และเทคโนโลยี Hybrid ที่ให้ประสิทธิภาพที่ดี ขณะเดียวกันก็ใช้พลังงานน้อย แบตเตอรี่จึงอยู่ได้ตลอดทั้งวันเลยค่ะเมย์ลองทดสอบ CPU ด้วย Geekbench 5 นะคะ ก็ได้ผลคะแนน Single Core อยู่ที่ 837 คะแนน ส่วน Multi Core อยู่ที่ 5,522 คะแนนเลยค่ะ เป็นคะแนนระดับกลางๆนะคะ เหมาะกับการใช้งานในออฟฟิศค่ะ พวก Word Excel PowerPoint ใช้ได้ลื่นๆเลย แรมที่ให้มาก็จะอยู่ที่ 16 GB หน่วยความจำเป็น SSD 1 TB ที่สามารถใส่เพิ่มอีกช่อง ทำให้เป็น Dual SSD สำหรับการทำ RAID 0 หรือ RAID 1 ได้ด้วยค่ะ สำหรับความเร็วในการอ่านเขียนข้อมูลนะคะ เมย์ทดสอบด้วย Crystal Disk Mark ความเร็วในการอ่านจะอยู่ที่ 6,565 เมกะไบต์ per second และการเขียน 3,989 เมกะไบต์ per second ค่ะ และทำให้การเปิดไฟล์ต่างๆทำได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ มาดูเรื่องแบตเตอรี่กันบ้างนะคะ ตามสเปคแล้วเนี่ย ASUS ExpertBook B9 ให้แบตมา 66 วัตต์อาวนะคะ ซึ่งถือได้ว่าเยอะมากๆสำหรับโน้ตบุ๊กไซส์นี้นะคะ เมย์นำไปใช้งานทั้งวันเลยนะคะ 1 วัน 9 ชั่วโมงเนี่ย จาก 100% แบตเหลือ 8% นะคะ โดยที่เมย์ไม่ได้ชาร์จแบตเพิ่มเลยค่ะ ถือว่าน่าประทับใจมากๆเลยค่ะ และการชาร์จแบตนะคะก็ทำได้เร็วมากเลยนะคะ จาก 0% ไปถึง 60% เนี่ย ใช้เวลาชาร์จเพียงแค่ 44 นาทีเท่านั้นเองค่ะ เมย์ว่าถูกใจคนทำงานสายพกโน้ตบุ๊กมากๆเลย เพราะนอกจากจะบางเบาพกพาง่ายแล้วเนี่ย แบตยังอึดทนใช้ได้นานทั้งวันเลยค่ะ ด้วยความที่เป็นโน้ตบุ๊กสายธุรกิจนะคะ เรื่องซอฟต์แวร์อันนี้ก็ต้องดูด้วยค่ะ ASUS ExpertBook B9 นะคะ จะติดตั้งระบบ Windows 11 Pro และโปรแกรม MyASUS ASUS Business Manager ที่เหมาะกับการใช้งานในองค์กรมาให้ตั้งแต่โรงงานเลยค่ะ ด้านความปลอดภัยสำหรับองค์กรก็ต้องดูเช่นกันนะคะ รุ่นนี้ก็จะมีม่านชัตเตอร์ปิดกล้อง การปลดล็อกด้วยลายนิ้วมือ ปลดล็อกด้วยใบหน้า ซึ่งอันนี้ทำได้รวดเร็วเลยค่ะ ส่วนความปลอดภัยในระบบนะคะ ก็จะมี Trusted Platform Module 2.0 ที่เข้ารหัสข้อมูลก่อนบันทึกลงเครื่องค่ะ นอกจากนั้นนะคะก็ยังจะมี NFC นะคะ ซึ่งใช้ในการล็อกอินเข้าระบบ หรือว่าโอนถ่ายข้อมูลผ่านมือถือนะคะ หรือในบางองค์กรเนี่ยนำไปใช้ในการรับการจ่ายเงินผ่านบัตรเครดิตก็สะดวกดีค่ะ ซึ่งจะต้องดาวน์โหลดซอฟต์แวร์เพื่อรองรับการใช้งานค่ะ เรามาพูดถึงข้อสังเกตกันบ้างนะคะ จุดแรกเลยเนี่ยก็คือคีย์บอร์ดแล้วก็ทัชแพดเนี่ยค่ะ ค่อนข้างที่จะติดคราบมันจากนิ้วง่ายนะคะ ถ้าใครที่ไม่ชอบเนี่ยอาจจะต้องเช็ดบ่อยหน่อยค่ะ แต่ว่าไม่มีผลต่อการใช้งานนะคะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งคือนี่ ยางด้านหลังเครื่องตรงนี้เลยค่ะ ค่อนข้างที่จะเล็กมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราวางเครื่อง หรือว่าลากเครื่องแบบนี้นะคะ ก็อาจจะเกิดรอยถลอกตรงมุมเครื่องได้ค่ะ รีวิวที่ดีต้องมีราคาสำหรับ ASUS ExpertBook B9 ที่เรานำมารีวิวในวันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 61,399 บาท ซึ่งราคานี้นะคะก็จะได้ประกันแบบ ASUS Exclusive Care ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบริการซ่อมถึงที่ 3 ปี On-Site Service นะคะ ประกัน 80 ประเทศทั่วโลกนะคะ 3 ปี Global Warranty สำหรับคนที่จะต้องนำโน้ตบุ๊กไปใช้ต่างประเทศบ่อยๆ ค่ะ แล้วก็ประกันอุบัติเหตุ 1 ปี Perfect Warranty ค่ะ ใครที่สนใจโน้ตบุ๊กสายธุรกิจน่าใช้แบบนี้นะคะ ก็ไปจัดกันเลยค่ะ